เราก็มาควันหลงคุยหลังเกมกันนิดนึงนะครับผมเรื่องวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกนะนัดแรกสาวไทยก็ชนะทางทีมชาติตุรเคียหรือตุรกีไป 3-2 เซตนะครับผมก่อนหน้านี้วอลเลย์บอลเนชั่นลีกรอบ8ทีมสุดท้ายไทยแพ้ตุรเคียเนี่ยไป 3-1 เซตนะตอนนั้นเล่นที่บ้านเขานะครับผมแล้วก็มาวันนี้ก็มีต้องบอกว่าเป็นบทสัมภาษณ์นะครับของจิโอวานนี กุยเดตตินะครับผมโค้ชของทีมชาติตุรเคียนะชาวอิตาลีนะครับเขาก็บอกตามนี้นะแล้วก็ดูจากข่าวในไทยรัฐออนไลน์นะครับผมก็เขาก็บอกว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆเราไม่เคยประมาททีมไทยเลยวันนี้ทีมไทยเล่นได้แน่นอนกว่าผ่อนคลายมากกว่าพวกเธอคือ monster team แล้ววันนี้เราก็ได้เจอผู้เล่นที่ฉลาดคนใหม่ของทีมไทยที่สามารถปิดจุดบอดของทีมได้เขาคาดการณ์กันว่าก็น่าจะเป็นออมสินนะครับผมศศิภาพรจันทวิสูตรนะครับเต็มที่แล้วก็นัดหน้านี่ทีมไทยก็จะเจอกับเจ้าภาพเหมือนกันครับเจ้าภาพโปแลนด์นะครับวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกนี่ก็มีเจ้าภาพ2ประเทศนะเนเธอร์แลนด์แล้วก็โปแลนด์นะแต่ว่าไทยเจอโปแลนด์นะที่2นะครับแข่งกันตอนวันที่ 28 กันยายนนี้นะช่วง ตี 1:30 นะครับก็ดูได้ที่ Workpoint TV เขาจะมี rerun อีกรอบหนึ่งช่วง 9 โมงกว่าๆนะของตอนเช้าของวันที่ 28นี่แหละก็ตามดูกันได้นะครับ